พร้อมครับผมหนึ่งสอง สามครับผม หนึ่ง สองสาม โอเคพร้อมครับผมหนึ่งสองสาม โอเคได้ครับ
ค่ะวันนี้มาร่วมงานเปิดตัวเอลิโอ
ใช่ค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานเปิดตัวของ Disney Pixar Elio นะคะ เป็นแอนิเมชันเรื่องใหม่ล่าสุดจากทาง Pixar Studio ค่ะ
เข้าทางเฌอปรางเลยเกี่ยวกับอวกาศ
เหนื่อยเต้นมาก ใช่ เกี่ยวกับอวกาศด้วยเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวนะคะ เราอาจจะไม่ได้เห็นมนุษย์ต่างดาวน้องอาจจะไปเป็นหนอนเด้งแบบนี้นะคะ <laughs> น้องชื่อกอร์ดอนค่ะ เป็นตัวที่เป็นอ่าคู่หูกับน้องเอลิโอในในเรื่องนี้นะคะ
ได้เห็นตัวอย่างไปบ้างแล้วความน่ารักเป็นไงบ้างสำหรับ
คิดว่าน่ารักมาก ๆ เลย แล้วก็มีความตลกโปกฮามากเลย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวป่วนเลยล่ะค่ะหนูคิดว่านะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าน้องเอลิโอนะคะ ที่เป็นตัวชื่อเรื่องเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะแปลกแยกกับเพื่อนคนอื่น มีความสนใจที่ไม่เหมือนคนอื่น ก็เลยส่งสัญญาณข้อความไปหานอกโลกนะคะ ว่าให้มารับเขาหน่อยเขาอยากแบบมีเพื่อนเขาอยากไปอวกาศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอกับมิตรภาพใหม่ ๆ ต่างสายพันธุ์นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เราคาดหวังได้เลยว่าทาง Disney Pixar เนี่ยทำแอนิเมชันมาหลายเรื่องแล้วซึ้งกินใจรวมถึงมีประเด็นที่แบบว่าเราไม่คาดคิดว่าเขาจะใส่ประเด็นนี้เข้ามาในแอนิเมชันได้เขาก็ทำจนได้ เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ทุกคนสนุกตลกแล้วก็อินไปกับเรื่องราวของเอลิโอแน่นอนค่ะ
เราเองได้อินด้วยก็อยากไปอวกาศเหมือนกัน
ใช่ หนูก็คือเป็นคนที่ชื่นชอบอวกาศอยู่แล้ว ก็ดีใจมาก ๆ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเปิดตัวแอนิเมชันที่เกี่ยวข้องกับอวกาศนะคะแล้วคิดว่าภาพมันจะต้องสวยมากแน่ ๆ กับการที่พิกซ่าทำออกมาเขาบอกว่ามีเทคโนโลยีใหม่ด้วยที่ใช้ในเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
จริงๆเราเป็นแฟนคลับของพิซซ่าอยู่แล้ว
อยู่แล้วค่ะดูมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่แบบ Incredible เอ่อถ้าสมัยใหม่แล้วก็ Inside Out อะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัว Turning Red อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เออเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ล่าสุดเลยที่กำลังจะ on วันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้แล้วนะคะ ทั่วประเทศในโรงภาพยนตร์ก็อย่าลืมมารับชมกันได้นะคะ สนุกแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยเด็กๆอะชอบอยู่แล้ว แต่ว่าคนวัยอื่นๆนะคะหนูก็คิดว่าน่าจะดูกันได้แล้วเราอาจจะรู้สึกอินไปกับเรื่องได้ง่ายมากเลยที่ขนาด Inside Out ที่เป็นเรื่องของเด็กเรายังแบบเฮ้ย มีประเด็นน่าสนใจมากมายเกี่ยวกับอารมณ์ของเรานะคะเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้คาดหวังได้เลยค่ะว่าเอลิโออาจจะทำให้เรารู้สึกอยากผจญภัยความแปลกใหม่ของพิกซ่าที่มาทำเกี่ยวกับอวกาศด้วย ก็นี่แหละค่ะ มารับชมแล้วก็เชียร์เจ้ากอร์ดอนกับเอลิโอกันไปด้วยกันนะคะ
ถ้าให้เฌอปรางส่งข้อความออกนอกโลกได้ อยากส่งอะไรคะ
ส่งไปบอกว่ามาเยี่ยมเราหน่อยค่ะ อยากเจอเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้พาไปเที่ยวต่างดาวหน่อยได้ไหมอยากไปมากเลย อยากรู้ว่าเทคโนโลยีที่เขาแบบเดินทางข้ามดวงดาวมันเป็นยังไงกันค่ะ
ฝากหน่อย
ฝากภาพยนตร์ Disney Pixar Animation Elio เรื่องใหม่ล่าสุดจาก Disney เอ่อจาก Pixar Studio ไว้ด้วยนะคะ ก็ไปเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้ากอร์ดอนแล้วก็เจ้าเอ่อน้องเอลิโอนะคะ ที่จะเป็นคู่หูผจญภัย เป็นเรื่องแปลกแหวกแนวที่ทาง Pixar ทำเกี่ยวกับอวกาศนะคะ แล้วก็รับประกันได้เลยว่ามีเรื่องที่ซึ้งกินใจแล้วก็ทำให้ทุกคนอินไปกับทาง Pixar แล้วก็เอลิโอแน่นอนค่ะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ วันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ถามถึงซีรีส์หน่อยค่ะเรื่องเป็นไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ก็มีซีรีส์ on air อยู่ปัจจุบันนี้นะคะไงก็ฝากติดตามกันด้วย ก็หาช่องทางในออนไลน์เพียบเลย แล้วก็เอ่อทางถ้าถ้าเรียกว่าดูสดเนอะพร้อมกันก็ทางช่องวันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เชอได้ไปแสดง แต่เรื่องนี้เราก็แบบเอ้ยมาเปิดตัวได้ แล้วก็เดี๋ยวเราตามดูกัน
อันนี้ on สองตอนแล้วใช่ไหม
on ไปแล้วสองตอนค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยอาจจะหมั่นเขี้ยวหรือหมั่นไส้นับดาวกันบ้างหรืออาจจะเอ่อรู้สึกรำคาญน้องกันบ้างก็เป็นเดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้องกำลังจะโตแล้วทุกคนฝากติดตามตอนสามตอนสี่น้องจะเป็นผู้เป็นคนมากกว่านี้
แสดงว่าแอบเช็ค feedback บ้างแล้ว
เอ feedback อยู่เรื่อยๆค่ะ
ได้ดูใน
ใช่ก็ดีใจมากที่มีคนสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยใช่เชอเท่าไหร่ซึ่งใช่ค่ะเชอเชอไม่ไม่ค่อยเหมือนนับดาวเท่าไหร่ดีใจมากๆที่ทุกคนได้ได้เห็นในอีกรูปแบบหนึ่งในฐานะนับดาวนะคะ ที่เชอได้เป็นนักแสดงแสดงแล้วก็ถ่ายทอดตัวตนน้องออกไปค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ตัวละครที่เราแบบแสดงออกมา มันห่างกับ ชีวิตเราปกติมากถูกไหมมันต้องมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้าง
ค่ะ ก็มีการที่จะวิเคราะห์แล้วก็ปูเบื้องหลังเขาเรียกว่าปูมหลังตัวละครว่าเติบโตมาอย่างไร มีปมอะไรในชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเป็นแบบนั้นเชอก็มีจุดที่ว่าเออแล้วน้องเป็นคนยังไงจะเป็นอะไรเป็นหลัก ซึ่งสำหรับเชอน้องเป็นศิลปินนะคะแล้วก็มีความรักอยากให้ทุกคนเอ็นดูรักและเอ็นดูเขามากๆรวมถึงเป็นคนที่หวังดีต่อคนรอบตัวสุดๆเลย เพราะฉะนั้น นับดาวอาจจะใช้ใจนำเป็นหลักอาจจะคิดไม่รอบคอบนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวน้องจะเรียนรู้และเติบโตนะคะทุกคนอยากให้ติดตามจนไปถึง อี พี สุดท้ายเลยว่าจริงๆแล้วเขาจะลงเอยกับกับฮารันได้อย่างไรบ้างจากเพื่อนรักจะไปรักเพื่อนได้อย่างไรนะคะแล้วก็กลายเป็นคู่ชีวิตกันหรือเปล่าเรารอติดตามกันนะคะ
มันก็มีหลายฉากที่แฟนๆฮือฮาเนาะ
ว่า
แค่ อี พี หนึ่งแบบฉากแบบ
ไว
love scene แบบ
้ นี่ไงคะ
มันแบบโตขึ้นกว่าปกติที่เราเคยดู
โตขึ้นด้วยค่ะ <laughs> รับบทที่โตขึ้นด้วย แล้วก็เป็นเป็นเป็นอีกแนวหนึ่งที่เขาออกแบบไว้ให้ทุกคนอิน แล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันแต่ละตอนแต่ละปี เพราะฉะนั้นเขาจะคัดมาแค่ฉากที่แบบทำให้เรา impact รู้สึกมากๆ อย่างในตอนที่สองเนี่ยจริงๆทุกคนอาจจะพูดว่าเอ้ยเหมือนรู้จักกับเคนเร็วจังเลย แต่เขาทำงานร่วมกันมาแล้วเจอกันมาหลายครั้งแล้วจริงๆกว่าจะแบบช่วงสิ้นปีที่เป็นเหตุการณ์ในช่วงท้ายเรื่องนะคะ ก็จริงๆต้องเรียกได้ว่าอาจจะผ่านช่วงเวลามาระยะหนึ่งมากกว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ในช่วงเรื่องของซีนอารมณ์แบบที่ต้องเข้ากันเข้มข้นอย่างเงี้ยแบบกับพี่เอ็มเองแบบมีการปรึกษา
จริงๆ ในเรื่องของซีนอารมณ์ก็มีพี่บอยนะคะ คอยกำกับแล้วก็คอยไกด์ให้อยู่แล้วว่าอยากไปแนวไหน อยากให้มันเข้มข้นขนาดไหน แล้วก็คุยกับเอมด้วยค่ะว่าก็เป็นยังไงดีว่าแบบเราจะเล่นได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าเราจะทะเลาะกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะคะใน อี พี สองก็มีทะเลาะจะแตกหักกันไปแล้ว แล้วก็รอลุ้นกันใน อี พี ต่อไปว่าเขาจะดำเนินเรื่องกันอย่างไรว่าแต่ละตอนแต่ละปี มันมันไปเร็วมาก ทุกคนต้องห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลย เพราะว่าเนื้อเรื่องมันเข้มข้นมากไอหายไปหนึ่งเบรกอะอาจจะไม่รู้เรื่องแล้วอะตะกี้เกิดอะไรขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยเออถึงขั้นแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะนก
เห็น feedback ไหมว่าแบบแฟนๆเขาก็แบบฟินจิกหมอนกันมากเลยสำหรับเคมีของคู่เรา
นกนกนก อุ้ย จริงเหรอคะดีใจมากขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ที่รู้สึกถึงเคมีของคู่คู่เชอร์กับเอมแล้วก็นับดาวพาลันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เชอรู้สึกว่าเขา professional ในการทำงานมากในวันแรกที่เจอกัน แล้วก็เขาเป็นนักแสดงใหม่เขาเพิ่งแสดงเรื่องแรกแต่ว่ามีความแบบพร้อมที่จะกระโจนเข้าไปในบทบาทของพาลันสุดๆ
เรียกว่าเป็นใช้ได้เลย
ไม่เป็นเจดันเลยหรอกอาจจะไม่น่าจะเป็นหนูก็ดีใจที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้เพราะโปรเจกต์นี้ใหญ่มาก แล้วก็พี่บอยลงมากำกับเองด้วย ก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้ แล้วก็ มีเคมีเข้ากันกับเอม ถ้าเคมีไม่เข้ากันกับเอมอาจจะไม่ได้อยู่ในเรื่องนี้ค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ที่ได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ค่ะว่ามันบทยากด้วยอะบทแบบไหนที่คุณจะเล่นแบบเก้าตอนแต่ละตอนแต่ละปีอะมันไม่ได้หาง่ายๆ แล้วก็พี่บอยลงมากำกับเองอีกก็รู้สึกว่าเป็นการเรียนรู้ แล้วก็การทำงานที่ทำให้เชิญได้ก้าวกระโดดไปอีกหนึ่งขั้น แล้วก็ตัวละครที่เล่นก็ค่อนข้างจะไกลตัวมาก ๆนะคะ มากเลยแหละ
ที่บอกว่ายากเพราะว่าตัวละครที่มันเติบโตไวด้วยไหมในแต่ละ
ใช่ค่ะ นอกจาก character ที่ต่างกับตัวเองแล้วที่ที่รู้สึกว่าเออถ้าหนูทำได้ก็แปลว่าเราก็เป็นนักแสดงคนนี้ได้แล้วจริงๆแหละอาจจะทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเออเชอมันเล่นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ความยากของมันอีกคือแต่ละตอนแต่ละปี เรายังคงเป็นนับดาว แต่เป็นนับดาวที่โตขึ้นในทุกตอนได้ยังไงบ้าง แล้วก็การเติบโตหรือเรื่องราวในแต่ละปีอ่ะมันเยอะมาก แล้วเราจะสื่อสารยังไงให้คนรู้ว่า เออ มันผ่านมาแล้วเขาทำใจได้แล้ว หรือเขาผ่านเหตุการณ์อะไรมา แต่ว่ายังมีแผลในเรื่องนั้นอยู่นะ แต่ก็สื่อออกมาแล้วเหมือนก้าวข้ามได้แล้วนะ โอ้ มันมีเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเป็นบทที่ท้าทายมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่ที่ได้ที่ได้แสดงบทบาท
อี พี ต่อไปมีอะไรให้เราติดตามได้ลุ้นกันบ้าง
ปีปีที่สาม
spoil spoil หน่อย
ถ้าจะให้หนูพูดนั้น ทุกคนได้ดู teaser teaser จะมีแค่ อี พี หนึ่ง อี พี สองนี่แหละค่ะ อี พี สาม สี่ มีอีกเยอะที่ไม่ออกมา มากๆเลย คือเยอะมากจริงๆ หนูไม่รู้จะบอกว่าเยอะยังไง แต่มันเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็เดาไม่ได้เลยที่ทุกคนเดามาตอนนี้หนูพูดได้ว่าผิดหมด นี่เท่าที่ได้รับ feedback คิดว่าน่าจะผิดหมดนะคะ ทุกคน ไม่คาดคิดแน่นอน แล้วก็ทุกคนจะเข้าใจตัวละครมากขึ้น แล้วก็ตามคอยลุ้นคอยเชียร์กับตัวละครต่อไปเรื่อยๆแน่นอนค่ะ
คนจะรักและเอ็นดูนับดาวมากขึ้น
หวังว่านะคะว่าจะรักเอ็นดูนับดาวมากขึ้นเพราะเขาก็ อยากจะทำให้มันดีที่สุดในชีวิตเขาแหละก็ฝากติดตามนับดาวต่อไปในทุกๆตอนด้วยนะคะ
เรื่องนี้คือเป็นเรื่องทิ้งท้ายก่อนที่เราจะไปเรียนต่อ
ถือว่าเป็นเรื่องทิ้งท้ายก่อนที่หนูจะหายหน้าหายตาไปพักหนึ่งแต่ว่าปีหน้าก็ยังมีผลงานให้คนได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมีถ่ายทำเรื่องเรื่องด้วย ก็ฝากติดตามไม่ได้หายไปไหนแน่นอน แล้วก็ไม่ได้นานขนาดนั้น
เห็นบอกว่าเริ่มโรงเรียนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เรียบร้อยแล้วจ่ายตังค์แล้วค่ะ ยื่นวีซ่าแล้วด้วย
เป็นแนวไหนอะไร
เชอเรียนคณะบริหารค่ะเป็น เอ็ม บี เอ นะคะ แต่ว่าเอ่อไปเรียนที่ต่างประเทศค่ะอืมก็โดยภาพรวมโดยทั่วไปแล้วก็โชคดีที่มีประสบการณ์การทำงานแล้วเขาก็โอเคมาพิจารณาในการเข้าไปเรียนที่นี่เป็นหลักสูตรแค่ปีเดียวเท่านั้นเอง
เรียกว่าจะต่อยอดการเปิดค่ายของเรา
จริงๆไม่ได้เปิดค่ายเปิดมาดูแลตัวเองเฉยๆเลยค่ะในบริษัทล่าสุดที่เชอเชอดูแลนะคะ แล้วก็เป็นการดูแลตัวเองแล้วก็เรียนรู้ในระบบของการทำงานธุรกิจต่างๆอะไรเงี้ยรวมถึงต่อยอดตัวเองว่าอยากรู้เหมือนกันว่าตัวเองอยากจะทำอะไรตอนนี้ยังหาไม่เจอรวมถึงเป็น gap year ถือว่าเป็น gap year จากการทำงานหลายๆปีที่ผ่านมาแต่เชอก็ไม่เคยไปอยู่ต่างประเทศในในหลักแบบหลักมากกว่าหนึ่งเดือนขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถึงเวลาแล้วก่อนจะสามสิบเราไปทำสักหน่อยดีกว่า
ต้องเตรียมตัวเยอะขนาดไหนคะพอต้องไปใช้ชีวิตยาวๆต่างประเทศ
ก็เตรียมเรื่องเอ่อที่พักที่อยู่เอกสารเยอะกว่าที่หนูคิดมากๆเลยค่ะทุกคนเอกสารในการเตรียมการหลายๆอย่างมันมันเยอะมากๆ แล้วก็ยังเป็นอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ตื่นเต้นอยู่เสมอเลยว่ามีประสบการณ์ใหม่ๆให้เชอได้เรียนอยู่เรียนรู้อยู่ในทุกๆวันเลยค่ะครั้งนี้ก็เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไปเนี่ยเราน่าจะได้เพื่อนต่างชาติเยอะเพราะคนส่วนใหญ่ที่ที่ไปเรียนก็มาจากหลากหลายประเทศด้วยค่ะ
แต่ว่าค่าย
น้องเชอไปคนเดียวหรือว่ามีแก๊งเพื่อนไป
ไปคนเดียวค่ะ แต่ว่ามีมีมีน้องๆ member รุ่นหนึ่งที่อยู่ที่นู่นอยู่แล้ว ก็อย่างมิโอริหรือว่าอย่างอิสรีนาซังอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้จักเนี่ยก็มีเขาก็อยู่นู่นอยู่แล้วเราก็ไม่ไม่หายขาดเพื่อนไปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ค่ายที่ตั้งใจเปิดนี่คือไม่ได้คิดจะแบบมีศิลปินเพิ่มเติมดูแล
ตอนนี้ยังไม่คิดว่าจะมีศิลปินเพิ่มเติม แล้วก็เป็นการเรียนรู้รวมถึงดูแลตัวเองเป็นหลักค่ะซึ่งซึ่งเป็นเป็นโหมดที่หนูแบบโอ้ได้ได้เรียนรู้เยอะมากรวมถึงได้ได้เห็นว่าอ๋อจริงๆการเปิดบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยมันมันมีหลากหลายปัจจัย แล้วก็หลากหลายสิ่งที่เราต้องเตรียมตัว แล้วก็ในการดูแล รวมถึงอ่าการทำงานกับคนต่างๆด้วยว่ามันมีเรื่องอะไรที่เราต้องรับผิดชอบต้องดูแลต้องตัดสินใจบ้าง เป็นการเรียนรู้ก่อนที่หนูอาจจะทำอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่านี้
แล้วหลังจากนี้บอสจะไม่อยู่แล้วทำยังไงบริษัทใครดูแลเป็นหลักคะ
ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรเป็นหลักขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ตัวเชอก็ยังรับงานได้ถึงแม้จะอยู่ต่างประเทศค่ะ เรายังทำงานออนไลน์ได้ค่ะ
ถามถึงเรื่องที่ออกจากค่ายไม่ได้เป็นชิ้นเงินแล้วเนาะ
ค่ะ ไม่ได้เป็นผู้จัดการวงแล้วค่ะ
ตอนนี้เป็น mentor เป็นยังไงบ้างเราวางรากฐานไว้ให้น้องยังไงบ้าง
ก็จริงๆ หนู train น้องมาปีกว่าๆแล้วค่ะ ในการที่จะรับมือกับเอ่อเขาเรียกว่าการทำงานต่อไปในอนาคตกับเอ่อผู้ใหญ่กับ staff นะคะ แล้วก็กับ member กันเอง จริงๆ น้อง generation ที่สามของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เนี่ยก็เหมือน ลูกเชอแหละ แทบจะเลี้ยงกันมาตั้งแต่วันแรกที่ออดิชั่นเข้ามา แล้วก็ train น้องๆ ในการที่จะทำงานต่อไปโดยที่เชอไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยได้ ซึ่งน้องเก่งมากค่ะ แล้วก็น้องพิสูจน์ตัวเองมาเยอะมากรวมถึง อ่ารับงานจากเชอไปได้หลากหลาย และอาจจะเก่งกว่าเชอด้วยเชอคิดว่าตอนนี้เขาก็รับมือกับหลายอย่างมากๆภายในนะคะ แล้วก็อ่าผลงานต่างๆที่ออกมาก็ค่อนข้างดี แล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีมากๆจากจากแฟนๆก็ดีใจมากๆ แล้วก็อยากให้น้องสามารถเอ่อพา บี เอ็น เค ต่อไปในดำเนินต่อไปในรูปแบบที่เขาต้องการได้ แล้วก็มีคนรักแล้วก็สนับสนุนเขาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
การที่กว่าจะมาเป็นคอปเปอร์นี่กว่าเราจะพอได้มันผ่านขั้นตอนยากง่ายขนาดไหน
ก็จริงๆเขาอยู่ในเอ่อแก๊งกัปตันอยู่แล้วนะคะ จริงๆก็จะมีน้องที่เป็นเอ่อคนหลักๆ ในการที่จะดูแล member กันภายในเองอยู่แล้ว แล้วก็ป๊อปเปอร์ก็ค่อยๆดูมาว่าใครเหมาะใครพอจะเป็นคนประสานงานกับทั้งผู้ใหญ่กับเด็กได้กับเด็กกันเองได้ด้วยอีกก็นี่แหละค่ะมาลงตัวที่ป๊อปเปอร์รวมถึงน้องก็มีความอ่าต้องการที่จะเติบโตในเส้นทางใหม่ๆในตัวเองด้วยก็นั่นแหละเหมาะสมที่จะขึ้นมาดูแลตรงนี้รวมถึงมีฮูปที่เป็นกัปตันวงอยู่แล้วที่รับหน้าที่กัปตันวงมาสักพักก่อนหน้านี้ ก็พอจะเข้าใจว่ามันจะต้องทำอะไรอย่างไร แล้วเขาก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันด้วยเพราะฉะนั้นก็จะประสานงานกันค่อนข้างดีค่ะ
แสดงว่าเราก็ปล่อยมือได้อย่างวางใจ
วางใจมากๆจริง ๆ อันนี้ก็ต้องบอกว่าวางใจมากๆจริงๆ แล้วก็เชื่อว่าน้องจะเติบโตกันได้ต่อไปเรื่อยๆ และอีกอันหนึ่งที่มั่นใจคือน้องเก่งกันมากค่ะ น้องมี talent มากๆ น้องมีเอ่อ passion แล้วก็ gen ใหม่ ๆ ที่เข้ามาตอนเนี้ยถึง gen ที่ หก แล้ว ก็ยังคงมีใจรักในการที่จะเป็นไอดอลแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตใน บี เอ็น เค ได้อย่างสุดๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบเอ่อระบบในในรูปแบบนี้ที่ได้เจอกันบ่อยๆ ได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ ได้เห็นการเติบโตของน้องๆได้ตั้งแต่วันแรกที่เขาก้าวเข้ามาในการเป็นศิลปินไอดอลแบบนี้นะคะแล้วก็จนถึงวันที่เขาเติบโตเก่งมากขึ้น shining มากขึ้นร้องเล่นเต้นอย่างเก่งมากขึ้นหรือเป็นพิธีกรได้ด้วยเนี่ยก็ฝากติดตามน้องๆกันต่อไป ทุกคนจะได้เห็นพัฒนาการและการเติบโตของพวกเขาแน่นอนค่ะ
พอน้องมาเป็นชิ้นที่เป็นตัวแล้วมีแอบมาปรึกษาอะไรเราเป็นพิเศษไหม
ก็ยังคงไลน์มาถามว่าพี่เชออันนี้ยังไงนะอยู่บ้างค่ะ ซึ่งเชอก็ยังพอมีข้อมูลที่จะส่งต่อให้เขาแล้วก็บอกว่าเออแนะนำต่อได้ว่าเออแบบนี้อันนี้ติดต่อคนนี้นะ อันนี้ติดต่อคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยบอกอยู่เรื่อยๆค่ะ
เชื่อใจหายแล้วก็ออกมาจริงๆแล้วอะ
ก็เรียกว่าค่อยๆ ถอยตัวเองมาตั้งนานแล้วนะคะ ค่อยๆ ส่งมอบหน้าที่ต่างๆ ให้น้องอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นไม่ค่อยใจหายเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจมากที่จะวางมือให้กับน้องๆต่อไป แล้วก็ยังมีทีมงานหลังบ้านที่เขาทำงานกับน้องๆกับหนูมาตั้งแต่แรกๆ แล้วก็ยังคงอยู่ช่วย support น้องๆอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นก็วางใจได้ในส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะเอลิโอด้วยนะคะสิบเก้ามิถุนายนนี้
เชิญขอขอบคุณ
อ่ะกล้องนี้ต่อนะ
ขอบคุณต่อนะ
อ่ะกล้องนี้ต่อนะหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
เชอจะเริ่มไปเมื่อไหร่ มีกำหนดคิวหรือยัง
ช่วงน่าจะในเดือนสองเดือนไม่เกินสามเดือนเพราะว่าเดี๋ยวเริ่มกันยา แต่ว่าหนูต้องถ่ายงานให้เสร็จก่อน
อ๋อเปิดเทอมเหรอ น้องน้องหน่อยจุ๊บกับน้องหน่อย จะให้จะให้ทองฟันเหมือนน้องก็เกรงใจไง
ไม่เหมือนนะมันยากมากเลยอะ
สรุปน้องมีตาไหม
ไม่มีนะคะน้องเป็นหนอนค่ะทุกคน
น้องสุปรางขอกล้องนี้นะครับสุปราง
น้องน้องยิ้ม น้องยิ้มตาหยีอ่ะ
ไล่ไปนะคะ
สุปรางกล้องนี้นะครับผมมือให้หน่อย
สายตา
กล้องนี้หน่อย
พี่เชอร์บ๊ายบายให้พี่หน่อย ชื่อบริษัทเราเป็นครั้งเอกเห็นทุกคนแบบพูดถึงเยอะมากเลยสี่สี่สองสี่แปด
มันเหมือน robot นิดนึงอ่ะเป็นโค้ดหุ่นยนต์
เออ แล้วแบบต้องตัดเป็นแบบเสียง robot อะไรอย่างเงี้ย
มาขอด้าน
อ๋อ
เข้างาน
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
โอเคขอตรงนี้หน่อยนะ
เข้างาน
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะ